สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อวันนี้จะพาไปเพียงน้อง มาดูมาชม ผมจะเอาเปลือกไข่ไปใส่ต้นมะละกอนะพี่น้องเนาะมะละกอกำลังจะออกลูกกำลังจะออกดอกออกลูก ก็ใส่ดูแล้วก็จะงามไม่งามจะพาไปพี่น้องไปดูไปชมก็จะเอาปุ๋ยหมัก ใบจามจุรีที่ใส่ถังไว้นะพี่น้องเนาะเอามาใส่ผสมด้วย เอามาใส่ต้นมะละกอนี่ให้ดูจะงามไม่งามจะออกลูกดกไม่ดกก็จะมาดูกันนะพี่น้องเนาะ เราก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องดูอีกเด็กค่ะนี่ เดี๋ยวผมจะไปตำเปลือกไข่กันเด้อเนี่ยตำตำตำ แล้วก็จะเอาปุ๋ยหมักใบจามจุรีหรือใบช้ำชาที่มักเอาไว้นะมาใส่ผสมด้วยเนาะพี่น้องเนาะเราพาพี่น้องไปดูเด้อพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้ผมก็จะมาเอาปุ๋ยหมักใบไม้ใบจามจุรีเนาะที่มักทิ้งเอาไว้เนี่ยก็เหลือนิดเดียวเลยเลยเนี่ย จะมาใส่ถังเอาไปใส่ต้นมะละกอนะพี่น้องเนาะเขาใส่เปลือกไข่ผสมด้วย เดี๋ยวจะเอาถังใส่เลยเนี่ย ตักใส่นะพี่น้องเนาะนี่ พาไปพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะวันนี้ก็จะเอาปุ๋ย เปลือกไข่ กับใบไม้จามจุรีนี่ใบมักใบไม้มักของเรานี่เนาะที่ทำไว้เนาะ มืออาจจะสั่นๆนะครับ มาดูมะเขือกรอบนะพี่น้องเนี่ยกำลังออกลูกเต็มเลยเลยเนี่ย กำลังออกลูกหน่อยๆเต็มเลยเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยอะไรปุ๋ยมงปุ๋ยมักมาใส่อีกนะพี่น้องเนาะไว้พอได้กินเนี่ยเลยเนี่ย กำลังออกลูกเต็มเลยเนี่ย มะเขือกรอบกันเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย โอ้จิ้มอย่างอร่อยเลยปลาร้านี่เลยเนี่ย ลูกน้อยๆก็เต็มเลยเนี่ย ต้นน้อยๆดอกมะเขือมะเขือกรอบเลยเนี่ย กำลังออกลูก เต็มเลยเนี่ย อืม อืมตายมันก็มีนะเลยเนี่ย แม่บ้านก็เก็บไปกินเรื่อยเนี่ยไม่ได้ได้ซื้อเขาดอกเลยเนี่ยพอได้เก็บได้กินเนาะเนี่ย อยู่ใต้ก็มีกำลังออก เก็บทีนึงก็ได้ ไปจิ้มพริกปลาร้าจิ้ม พริกประจอมโอ้อย่างอร่อยเลยนะพี่น้องเนาะเนี่ยก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเนี่ยวันนี้ก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยหมักเปลือกไข่ดีมีประโยชน์เลยเนี่ย อันนี้ก็ต้นกระบุกเลยเนี่ยขึ้นข้างๆกันนี่ ต้นกระบุก ก็เริ่มออก เขาเรียกอะไร ต้นน้อยๆออกมาก็เริ่มแทงออกมานะครับมี ต้นใหญ่แล้วก็มีคือเนี่ยกระบุกรอนะพี่น้องเนาะเนี่ย หัวก็กินได้ต้นก็กินได้แกงอย่างอร่อยอร่อยเลยเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเนี่ยวันนี้ก็จะใส่ปุ๋ย ใส่ใส่ปุ๋ย มะละกอเลยเนี่ยปุ๋ยหมักเปลือกไข่ เปลือกไข่อย่าไปทิ้งมีประโยชน์นะพี่น้องเอามาใส่ต้นมงต้นไม้ได้หมดเลยเนี่ย มีประโยชน์ อันนี้ก็ขึ้นก็เอ้ยนี่ กระบุกอยู่บนต้นนี่ <laughs> ทำไปทั่วเดี๋ยวเขาเอ้ยเนี่ยก็พาพี่น้องมาดูมาชมเนาะเนี่ย อยู่บนต้นมะพร้าวเนี่ยก็เนี่ย เอาหัวไปฝังไว้งอกขึ้นมาเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อเนี่ย ครับตอนนี้ปุ๋ยใบไม้ก็เอามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ถังแล้วก็จะเอาเปลือกไข่ที่โขกเมื่อกี้ใส่ผสมไปเลยนะพี่น้องเนี่ย ผสมไปเลยเนี่ย มือขยำขยำเลยเนี่ย ขยำขยำไปเลยนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย อันนี้ก็ต้นมะละกอก็เอ้ยเนี่ยขึ้นนี่ กำลังออกลูกออกดอกเลยเนี่ย ไม่รู้จักจะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้เลย เอาพาไปพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเนี่ย ก็จะเอาปุ๋ยเนี่ยละใส่กันไอ้ใต้ต้นเนี่ย ต้นน้อยๆก็มีนี่เลยเนี่ย ใส่ใต้ต้นนี้ไปเลยเนี่ย ใส่ไปเลยเนี่ย ใส่ไปเลยเนาะ ใส่ มะนาวก็ใส่แล้วโอ้ยออกลูกอย่างดกเลยนะเลยเนี่ย นี่ก็จะใส่ลองใส่มะนาวเสร็จแล้วก็จะมาใส่ต้น มะละกอดูนะพี่น้องเนาะมะมะนาวก็ดูแล้วใส่แล้วดกแล้วแต่มะละกอเนี่ยก็ยังเพิ่งจะใส่ลองดูเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่ไปเลยเนี่ยรอบๆต้นเลยเนี่ย มะละกอเนี่ยก็ขึ้นเองเนาะเลยเนี่ยพาพี่ๆน้องมาดูมาชมกันเนาะ ใส่ไปเลยเนี่ย ใส่รอบๆต้นเขาเนี่ย เราจะมาอัปเดตให้พี่น้องน้องดูอีกทีนึงก็เองเนี่ย หมดแล้ว เดี๋ยววันหลังจะทำใส่ต้นทุเรียนให้ดูอีกเนี่ยต้นทุเรียนก็เริ่มเขียวเริ่มงามแล้ว อันนี้ก็มาใส่ต้นมะละกอด้วยเนาะ ใส่มะละกอเขาดูจะออกลูก จะมีลูกมีอะไรเขากลัวจะจะเป็นมะละกอตัวผู้ตัวเมียเราก็ไม่รู้เนี่ย มีดอกออกมานี่ก็เอ้ยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมเนาะข้างบ้านเนี่ย วันนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดต เอาปุ๋ยหมัก เปลือกไข่ ก็ใบช้ำฉานะพี่น้องเนาะ ใบจามจุรีเนี่ย เอามาใส่ต้นมะละกอให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันวันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมาอัปเดตให้ดูว่าเขาจะงามหรือไม่งามนะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่ๆน้องๆมาดูมาชมกันวันนี้ ต้นเขาก็งามต้นเขาก็ใหญ่นะคือเนี่ย เนี่ยสองต้นสามต้นขึ้นแซมกันเลยเนี่ยคือเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชม คลิปเนี่ยขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณที่เพียงน้องที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามากดเลือกกดไลค์ให้วันนี้ก็พาเอาปุ๋ยหมัก เปลือกไข่กับปุ๋ยใบจามจุรีเนาะใบช้ำฉาเราเนี่ยมาใส่ ต้นมะละกอเนาะ ใส่มาใส่ต้นมะละกอจะงามไม่งามก็เข้ามาดูกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อที่เข้ามากด love กดไลค์ให้ขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel อย่าลืมกดกระดิ่งดำไว้เด้อพี่น้องเนาะ มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม ไงก็อย่าลืมกด love กดไลค์ให้ผมก็แล้วกันเนาะ กด love กดไลค์ให้หน่อยอย่าลืม กดกระดิ่งดำแจ้งเตือน มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงได้ดูก่อนใครนะพี่น้องเนาะขอขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love